ผมมั่นใจว่านี่คือเกม Roblox ที่ยากที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมา ผมต้องเจอกับอุปสรรคแปลกๆ คาดเดาอะไรไม่ได้เลย มาดูกันว่าผมจะอยู่ในเกมนี้ได้นานแค่ไหนกันเข้าร่วมเกมตรงนี้ใช่ไหมเหตุการณ์จะเริ่มในไม่ช้าไม่ต้องกังวล โอ้โห ดูคุณพูดสิ ผู้เล่นจะได้รับแรงโน้มถ่วง โน้มถ่วง โน้มถ่วง ไม่เห็นโน้มถ่วงเลย อะไรก็ไม่รู้มาเต็มเลย นี่มันการโดนทรมานชัดๆทำไมตัวผมซูบผอมขนาดนี้เฮ้ยเกาะใหม่ของเราทำไมอยู่ดีทรายมันก็หายไป อ๋อ หิมะตก เหตุการณ์บางอย่างที่จะเกิดขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า ถามจริงเหอะ โอ้ย ผมมองไม่เห็นแล้ว หนาวจังเลย หนาวมาก ฟังจากเสียงก็ได้ โอเค เริ่มดีขึ้นแล้ว อะไรเนี่ย ทั้งหิมะทั้งฝนตก โอ้โหโหเฮ้ยเดี๋ยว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 สิ ผมไม่ได้ตั้งตัวเลย ผมติดพิษเหรอ โอ้ my god โหดมากเลยเกมนี้ หนึ่งผู้เล่นจะถูกแช่แข็งเออ เกมโหดร้ายมาก เกมนี้ไม่เหมาะกับเล่นคนเดียวเลย งั้นครั้งนี้เราต้องเล่นหลายๆคนหน่อย สิบหก คนแล้วกัน เอ่อ ผมอยากจะเล่นหลายๆคนอยู่นะ แต่ว่าแมปนี้คนเล่นน้อยมากเลย งั้นเราคงต้องได้เล่นคนเดียวอีกรอบสินะ โอ้โห เปิดมาก็โดนนิวเคลียร์เลย ว้าโอ้หลบได้ <gasps> หนึ่งผู้เล่นละเมิดเกมอะไรอ่ะ อ่านไม่ทัน อ้าว อยู่ดีๆเราก็โดนขัง เฮ้ย ทรมานจริงๆเลย ไอ้นี่มันก็จะดึงเราลงอย่างเดียวเลย ปลดลูกตุ้มออกจากผมได้ไหมครับ ครั้งนี้เริ่มขึ้นมาแบบมืดๆ น่ากลัวนะเนี่ย จะมีตัวอะไรโผล่ออกมาหรือเปล่า หินก็สามารถเติบโตได้เช่นกันเหรอ หวังว่าเราจะมีชีวิตเห็นหินเติบโตได้นะผู้เล่นจะได้รับวุฒิความเร็ว แต่ในพื้นที่แบบนี้มันดูไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลย เครื่องบินจะทิ้งกล่องลงมา กล่องกล่องกล่องนี่ไงกล่องกล่อง เอ้า อย่างน้อยเราก็ได้เห็นกล่องแหละ สวยดีนะ เอออ่านคำไม่เสร็จเลยเราเป็นอะไรตุยอีกแล้ว ไร้ผล เยี่ยม เอฟเฟกต์สถานะทั้งหมดจะถูกนำออกและทุกคนและทุกสิ่งผมว่าเกมนี้มันเริ่มกวนผมแล้วแหละ แบบนี้แหละ ปลอดภัยแน่ พวกอีเวนต์ต่างๆ มันจะลงมาตรงพื้น แต่ถ้าเราอยู่ข้างบนนี้ล่ะ เราจะต้องปลอดภัยแน่นอน รอบนี้เราได้ปีกขนนกมาด้วยทุกคน แต่เราจะมีมันไปทำไมเนี่ย เรากระโดดไปไหนไม่ได้เลย ถ้าบินได้ก็คงดี มาอีกแล้ว ไอ้ธนูพิษมาอีกแล้ว โอ้ย มันไม่มีที่หลบแล้ว ผมโดนสถานะอะไรบ้างก็ไม่รู้ ผมจะตุยแล้ว อ๋อ มีเปอร์เซ็นต์ความยากด้วย ผมเพิ่งเห็น หน้าเราดูหม่นๆขึ้นด้วยนะเนี่ย เอ้ย กลายเป็นตัวอะไรไปแล้ว ไม่น่าเชื่อว่าเราจะมาถึงเหตุการณ์ที่สามสิบได้ จะมีผีไหมเนี่ย เฮ้ย เราสามารถสร้างอะไรก็ไม่รู้ได้ด้วยอ่ะ งั้นก็สร้างขึ้นรัวๆเลย ตอนนี้เราได้อาวุธมาด้วย มาเลย ซอมบี้มาเลย สร้างให้เป็นเหมือน obby ว่าแล้วมันต้องมีซอมบี้จริงด้วย เออ ลงไปซะ ฉาบปูนกันต่อ ฉาบแล้วเราต้องรีบเหยียบเลย ตอนนี้เรามาถึงคืนที่ สี่สิบเอ็ด แล้วทุกคน สร้างพื้นใหม่แบบต่อเนื่อง ไม่งั้นเราจะตกแน่ๆ ผมจะอยู่ถึงเหตุการณ์ที่หนึ่งร้อยให้ได้ เอาเป็นว่าตอนนี้เราก็ไม่ต้องกลัวผีที่อยู่ข้างล่าง เราไม่ต้องกลัวบล็อกหายแล้ว เพราะเราสร้างบล็อกได้ต่อเนื่องมาก ไอเกมนี้นี่ คนไหนที่ชอบอุปสรรคมาลองเล่นแบบนี้กันได้นะครับ คนจะรู้สึกเลยว่ามันคาดเดาอะไรไม่ได้เลย